สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์อสังหานะคะ
ขอบคุณค่ะวันนี้กับหนูเจ้าวันนี้วันอาหารนะคะ
ค่ะ วันนี้เราพามาดูที่ดินนะคะ แปลง สิบเอ็ด ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบสอง ตารางวานะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหันคา อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ พื้นที่ สิบเอ็ด ไร่นะคะ หันหน้ามาทางทิศเหนือนะคะ ขนาดหน้ากว้างของที่ดินนะคะ สองร้อยห้าสิบสี่ เมตรค่ะ ส่วนฝั่งด้านทิศใต้นะคะ กว้างประมาณ สองร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรค่ะ ส่วนด้านทิศตะวันตกท้ายแปลงที่ดินนะคะ กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เดิมทีเขา ทำเป็นลานตากข้าวค่ะ แล้วก็ลานตากส่วนส่วนลานปูนนะคะ เทไว้แล้วประมาณหนึ่งไร่ค่ะ ความหนาของปูนนะคะ เชิญมาดูตรงนี้ได้เลยค่ะ เทไว้หนามากเลยนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะคะ ปูนที่เขาเทหนาไว้นะคะสำหรับรถรถพ่วงรถสิบล้อนะคะ ขึ้นได้สบายมากเลยนะคะ ค่ะที่ดิน เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ มีตาชั่งกิโลไว้แล้วนะคะ อื่นนะคะ จะเป็นลานตากข้าว
มันตักข้าวนะคะ
ลาน ลานมันได้ไหม ลานมันค่ะปลูกถั่วรับซื้ออะไรก็ตามแต่ที่ใช้เกี่ยวกับตาชั่งนะคะ
พูดดัง
ก็คือสามารถซื้อไปใช้งานได้นะคะ เป็นตาชั่งขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่ายังยังมีส่วนขาดก็คือดิจิตอลชั่งกิโลนะคะ คือตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ต้องเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ เป็นออฟฟิศนะคะ ออฟฟิศสามารถใช้งานได้เลย มีแอร์สองตัวนะคะ แล้วก็ ฝั่งทางด้านนู้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องพักคนงานแล้วก็ห้องน้ำสองห้องนะคะ มีโครงสร้างไว้แล้วสามารถต่อเติมได้เลยค่ะ แล้วก็จะมีฝั่งด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปทางโน้นกันเลย
หันหน้ามาทางนี้ด้วยภาษาพูด
ค่ะ ก็จะมีทางโน้นนะคะ ที่เขาเทตอหม้อไว้แล้วสำหรับก่อสร้างเอ่อโกดังนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวาของเรานะคะ จะมีตอหม้อสำหรับก่อสร้างบ้านนะคะ เดี๋ยวให้ให้ลูกค้าชมได้เลยค่ะ ค่ะในส่วนนี้นะคะตอม่อที่ทำไว้ก็คือสำหรับไว้สร้างบ้านนะคะ ส่วนเรื่องแบบบ้านนะคะ เจ้าของเขาขอใบอนุญาตก่อสร้างไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ สามารถก่อสร้างได้เลยนะคะ มีแบบบ้านแล้ว แล้วก็ส่วนทางนู้นนะคะ ก็จะเป็น ตอม่อสำหรับก่อสร้างโกดังนะคะ แบบแบบของโกดังก็จะมีแล้วเช่นกัน เราไม่ต้องไปขออนุญาตอะไรอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเขาขอให้เรียบร้อยแล้วเราสามารถก่อสร้างได้เลยค่ะ มีแบบมีใบอนุญาตเรียบร้อยแล้วค่ะจากเทศบาล ตรงนั้นก็จะเป็นโครงสร้างนะคะสำหรับเอ่อเอาไว้เก็บของหรืออะไรตรงนั้นเป็นห้องพักโครงงาน แล้วก็ห้องน้ำสองห้องนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เจ้าของเขาถมไว้แล้วประมาณเกือบเกือบสามไร่นะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ยังเหลืออีกแปดไร่นะคะ ที่ยังไม่ได้ถม แต่ก็ค่อนข้างกว้างนะคะ
จะเป็นทุ่งนา
แต่ถ้าถ้าจะถมก็ได้ค่ะ สมมติว่าเราจะถมนะคะเราก็ขุดสระขุดสระประมาณสามงานนะคะ ถมขึ้นมาประมาณห้าสิบเซนค่ะ จะได้พื้นที่แปดไร่นะคะ ลูกค้าลองชมด้านรอบๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เรากำลังจะเดินทางไปแปลงที่ดินกันนะคะ
สิ่งปลูกสร้าง
ค่ะที่ดินนะคะ พร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ เป็นลานตากข้าวนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเอาไปทำอุตสาหกรรมอื่นๆก็ได้ค่ะ เราก็ไปดูเส้นทางกันเลยค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะล้อคลองอ่าปันเชียนนะคะ เอ่อ ที่ตั้งก็คือตำบลหันคาอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ ค่ะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมือได้เลยนะคะ ที่มีร้านบ้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยค่ะ เลี้ยวไปทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ บ้านยางต้นเดียวนะคะ พอเราเลี้ยวมาแล้วนะคะ แล้วก็จะเจอแยกค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาค่ะ ที่ดินนะคะมีไฟสามเฟสผ่านหน้าแปลงที่ดินนะคะ แล้วก็เป็นทางลูกรังนะคะ แต่ตอนนี้จะเป็นคอนกรีต
นะครับ
แต่อนาคตนะคะเขาก็จะเทคอนกรีตไปตลอดสายนี้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านนะคะ ค่ะที่ดินของเราก็อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จากคอนกรีตไปนะคะ ก็จะเป็นลูกรังนิดเดียวเองค่ะ มีไฟฟ้าสามเฟสนะคะ บรรยากาศด้านข้างก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ นี่ค่ะ ด้านซ้ายมือนี่เองค่ะ ด้านข้างก็จะมีด้านหน้านะคะ จะมีคลองส่งน้ำเล็กๆอยู่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันเลยค่ะ
ด้านข้างตรงนู้นก็จะเป็นคลองส่งน้ำนะครับ ด้านข้าง
แล้วก็ที่ดินค่ะไปค่ะ
ด้าน เป็นทางสาธารณประโยชน์ อ่าแล้วก็มีคลองส่งน้ำ ตรงนู้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าที่ดินก็เป็นคลองส่งน้ำเหมือนกันนะครับ ได้หน้ากว้าง อ ของถนนได้เยอะนะครับ สองร้อยกว่าเมตร สองร้อยห้าสิบสี่เมตรนะครับ หน้ากว้างที่ดินนะครับ ติดถนน สองร้อยห้าสิบสี่เมตร ดินตรงนี้ที่ถมไปแล้วบดอัดให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ที่ดินก็จะสุดคันนาอันนู้นนะครับดำๆนู้นนะครับ สุดคันนานู้นเลย นะครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่ดินของเรานะคะ อ่า แปลงนี้นะคะ ราคา สามล้านเจ็ดแสนบาทค่ะ พร้อมโอนนะคะ เอ่อ ค่าโอนกรรมสิทธิ์เจ้าของออกให้นะคะ อ่า ส่วนที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างถนนดำนะคะ ประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ถนนเส้น สี่ศูนย์ห้าสี่ ค่ะ ห่างตัวอำเภอหันคา สิบ กิโลค่ะ ห่างตัวจังหวัดชัยนาทนะคะ สามสิบ กิโล และห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลค่ะ ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สวยมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับทำลานตากข้าว เอ่อ ลานรับซื้อถั่วเขียว เอ่อ หรือจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า โรงไม้ อ่า โรงอะไรก็ตามแต่นะคะ ที่ใช้ตาชั่งนะคะ ใช้พื้นที่เยอะๆ ลานปูนกว้างๆประมาณนี้ค่ะ มีโกดังมีแบบบ้านมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดนัดชมที่ดินจริงได้นะคะ ทางที่เบอร์นะคะ ทางเบอร์อ้อมนะคะ และลิงก์แชทเพจนะคะ เดี๋ยวอ้อมจะ เอ่อ ลงรายละเอียดใต้ใต้วิดีโอนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ